พยาบาทอยู่ ถ้าไปใส่ใจในความเซ็งความหดหู่ท้อแท้ ถีนมิทธะมา ถ้าไปใส่ใจไม่อยู่กับร่องกับรอยไปเรื่อยๆ ถ้าไปมนสิการไม่ไม่ชัดไม่กล้าตัดสินใจลังเลกระโดดนั่นกระโดดนี้จับนู้นจับนี้วิ่งไปวิ่งมาวิจิกิจฉา ไอ้ตัวนี้มีมารอยู่ในจิตเรียบร้อยแล้ว ไม่สดใสแล้ว ล้มระเนระนาดเข้าถึงความดีไม่ได้ ประสบความล้มเหลวทันที เห็นไหมมาจากจิตจิตนี้ ทีนี้ ถ้าจะปลอดภัยมันต้องให้สติเกิด มันต้องให้ความเพียรกล้ากล้าอาถรรพ์เกิด และมันต้องให้ปัญญาเกิด ทีนี้การที่เราจะทำให้ทั้งสติทั้งความเพียรทั้งปัญญาทั้งปราโมทย์ปีติเกิดเนี่ย มันต้องให้อาหารของโพชฌงค์เป็นด้วย มันถึงจะเป็นองค์แห่งการบรรลุความดีหรือตรัสรู้ความดี มันต้องฉลาดในการให้อาหารเหมือนการให้อาหารทางร่างกาย ทางด้านจิตใจก็ต้องการอาหาร ตรงนี้หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยคนที่จะฉลาดในการให้อาหาร ทำให้ความคิดมันล้มเหลวกับการให้อาหารทำให้ความคิดมันประสบความสำเร็จ ที่มันเป็นกระบวนการความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล มันมีความหนาแน่นของตัวสติสมาธิและปัญญาทั้งหลายเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันต้องความฉลาดที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ก็คือปลุกเรา คิดให้เกิดผล คิดให้ประสบให้ให้สิ่งดีงามเกิดขึ้นในใจมนสิการใส่ใจ ฉะนั้นเวลาเราไปนั่งสมาธิหรือว่าอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะต้องสามารถปรับจิตตัวเองได้ ไม่ต่างอะไรกับการอยู่ในสมาธิ มันสามารถบูรณาการสติปัญญาและความเพียรเนี่ยให้เกิดขึ้นได้จริงในการดำเนินชีวิต ก็หมายความว่าสามารถที่จะใส่ใจให้มัน ให้สติเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ และทำให้สติเกิดติดต่อต่อเนื่องได้ เป็นแถวเป็นแนวได้ด้วยแล้วใช้สติย้อนอดีต ดึงข้อมูลต่างๆเหตุการณ์ต่างๆเรื่องราวต่างๆแล้วเหตุปัจจัยความล้มเหลวและความสำเร็จเอามาให้ปัญญาตรวจสอบและสอบสวนได้ด้วย และในขณะเดียวกันก็คือเจาะเข้าถึงความจริง ที่เป็นสัจจะความจริงเนี่ยตั้งแต่สมมติจริงโดยสมมติจริงโดยปรมัตถ์ก็ได้ด้วย ถ้าอย่างนี้ชัด แสดงเห็นชัดว่าปัญญาสติและความเพียรทั้งหลายพอผนึกพลังกันมากระทบจิตมีพลัง ในกรณีอย่างเนี้ย คุณจะต้องฝึกฝึกแบบเนี้ย ฝึกให้อาหารฝึกให้เหตุปัจจัย จนสามารถความแข็งแกร่งทางด้านจิตเกิดขึ้นได้จริง แล้วมันต้องสามารถที่จะรักษา กุศลจิตอันเนี้ย ให้ติดต่อและต่อเนื่องด้วย ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าล้มเหลว ถ้าสมมติท้อ เคยไหม มนสิการของการเคยรู้สึก ถอยไม่ได้ หมดแรงหมดกำลัง เราไม่อยากจะไปต่อเราพอแค่นี้ เลย อะไรเป็นปัจจัย ที่จะสามารถหนุน ไม่ให้ล้มเหลว ความแกล้วกล้าอาถรรพ์ตัวนี้เรียกว่าวิริยะ นั้นคนบางคนเนี่ยไม่ท้อ จะท้อหลายรอบแล้วแต่ไม่ท้อ มันมีตัวค้ำตัวหนุนตัวยันไอ้ตัวนี้แหละกองทัพ หลวงเนี่ย ตัวความเพียรมัน มันดึงสติมาด้วย มันดึงปัญญามาด้วย ดึงความอดทนมาด้วย ผนึกพลังเยอะแยะหมดเลยครับ ทำให้รู้สึกว่ายิ่งมีพลัง เจอปัญหาก็ไม่ท้อเนี่ย เอา ไปสัมพันธ์กับพ่อสัมพันธ์กับแม่สัมพันธ์กับพี่สัมพันธ์กับน้อง รู้สึกว่า ทุกคนไม่เห็นดีด้วยเลยสมมติ แล้วเขาก็มองเราอะไรขึ้นมา เรามีพระพุทธเจ้า เรามีธรรมะที่พระองค์บอกไว้ แล้วก็ดึงมาเลย ดึงความเชื่อมั่นมา ถามว่าเรายังเชื่อมั่นในพุทธธรรมะสังฆะอยู่ไหม เราเชื่อมั่นว่ากรรมดีย่อมได้รับผลดีอยู่ไหม แล้วเรากำลังประกอบกรรมดีอยู่ไหม และกรรมดีที่เราทำผลความดีมันต้องเกิดขึ้นใช่ไหม และปัญหาเรื่องอุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้มันมาด้วยบุญของเราด้วยเนี่ย ที่เราต้องมาเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าใจเรามีความ